สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายสายเอ่อ จะพาพวกเจ้าไปเบิ่ง ผักบุ้ง อ่าฝรั่งนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ยายสายจะพาไปเบิ่ง ผักบุ้งก็จะไปแกงเทโพนะพี่น้อง เห็นบ่มันออกยอดยอดสูงเลยเด้เห็นบ่ ยอดสูง อวบๆค่ะพี่น้องเห็นบ่กำลังขึ้นแต่มันก็ร้อน มันร้อน ยายสายจะพาพวกเจ้าเบิ่ง แป๊บหนึ่งนะพี่น้องนะมีรถมายายสาย ถ่ายวิดีโอ อยู่อยู่ที่ยายสายอยู่เขาจะกำลังจะจัดงานอ่าครบรอบแปดร้อยปีของหมู่บ้านเป็นที่กั้นสวนนะพี่น้องเห็นบ่อยู่นี่เห็นบ่เขาจะกั้นเห็นบ่ เฮ็ดเป็นรั้วเห็นบ่พี่น้อง มันจะเป็นกอขึ้นมาสูงๆเลยมันเนี่ยยอดมันหักมันสมัยก่อน ยายสายจะพาพวกเจ้าเบิ่งเห็นบ่เป็นกอ นี่เป็นผักบุ้งฝรั่งค่ะพี่น้อง คนไทยมักเอาไปเฮ็ดเอ่อ แกงเทโพนะพี่น้องเนาะเห็นบ่ ต้นงามเลยนะพี่น้องเนาะเห็นบ่ต้น ผักบุ้งฝรั่ง เห็นบ่ยอดอวบๆที่ใส่หักก่อนจะจะอ่านพี่น้องเนาะมันมีผักตำแยนำแม่สายยาน เห็นบ่พี่น้องก้านมันจะใหญ่ขึ้นไปเลยว่ะ ใหญ่ขึ้นไป เห็นบ่ ใหญ่ขึ้นไปอวบคัก เนาะ ยายสายพาพวกจังมาเบิ่งเห็นบ่ยอดพวกนี้มันขึ้นบ่ได้มันตายมันฮ้อนหรือจังไดยายสายก็บ่รู้จัก เนาะ เอามาฝากพี่น้องนี่เป็นสนามเด็กเล่นค่ะพี่น้องของของอ่า หมู่บ้านที่ยายสายอยู่หมู่บ้านน้อยๆนี่ต้นแอปเปิล มื้อนี้เอาผักบุ้งฝรั่งมาฝากกับพี่น้อง เห็นบ่ ต้นงามบวบ สวยพี่น้อง คนไทยก็จะเอาไปมากินยายสายก็ลองเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ ลองเด็ดยอดมันก่อน เขาเจ้าสิบ่ด่ายายสายว่าเอามาเอาอยู่สวนสาธารณะเขาเจ้ามาพี่น้อง ยอดงามยอดอวบ มื้อนี้เอาผักบุ้งเยอรมันมา มาฝากพี่น้อง มันจะออกเป็นไง ออกส้มๆฝาดๆพี่น้องก็จะเอาไปแกงเทโพยายสายก็จะลองเบิ่งเอาไปแกงส้ม ใส่กระดูกหมูนะพี่น้องเนาะโอเคจ้า มื้อนี้เอาผักบุ้ง อ่าฝรั่งมาฝากพี่น้อง ถือว่า พาพวกเจ้าเอา <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศ เห็นบ่ อวบๆงามๆนะ แล้วยายใส่ก็จะเขาจะจะมีจัดงานอยู่ค่ะพี่น้องยายใส่ถือเอาเสื้อผ้ามาบริจาคอยู่ในตู้นะนำและมีที่อันหยังก็แบ่งแยกขวดนะพี่น้องเนาะ ของเยอรมันขวดสีเขียวขวดสีน้ำตาลขวดสีขาวจังซี่นะเอามาแล้วเขาจะจะมาแกะเอามามาขนไปนะพี่น้องแยก ขยะเขาเจ้า